นี่ก็ออก สวัสดีครับ running notebook นะครับ ตอนนี้ผมก็มาลพบุรีอีกวันหนึ่งนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ นี่ก็วัดอินทรา ก็มาดูว่าหลังจากที่จับลิงไปพันตัวเนี่ย ลิงตึกบริเวณนี้จะเหลืออยู่เยอะแค่ไหนนะครับ นี่ก็เจอน้องหนึ่งตัวนะครับ บริเวณนี้ปกติก็จะมีน้องลิงอยู่เยอะมากเลยนะครับ ลิงน้อยลงไหมครับ ยังเยอะอยู่ใช่ไหมครับ อืม วิ่งเล่นกัน แล้วเขามาจับอีกหรือเปล่าครับช่วงนี้ นี่ก็ตัวเล็กๆเต็มเลยก็ยังมีอยู่นะครับ ตอนนี้ก็หยุดจับไปแล้วเพราะกรงไม่พอนะครับ ตัวนี้พี่ใหญ่ ตัวเบ้อเร่งเลยนะครับแม่ จะว่าไปถ้าลิงหายไปเลยก็คงเหงาเหมือนกันนะครับ ดูน้องลิงหน่อยแล้วกันนะครับ ลิงมีเข้าไปในบ้านไหมครับ
เข้ายายเปิดบ้านก็ไม่ได้ เปิดไม่ได้เปิดวิ่งเข้าไป
ครับ
ยายยายซักผ้าก็มานั่งเฝ้าตอนนี้มันร้อน
ครับ
เย็นเย็นมาเต็มหมดนะ
แล้วถ้าลิงมันหายไปหมดจะรู้สึกไงบ้างครับ
ก็มันไม่หมดเลยนะ
มันก็จะเหงาเนาะ เหงาไหม
ก็ไม่เหงาก็ทำอะไรแล้วก็สะดวกอะ
ครับ
เราไปดูหลังนี่มันมีบ้านร้างอยู่ไหมเพราะว่ามันอยู่จะถุงเยอะนะแต่ยายไม่เคยเข้าไป
แต่ ได้ครับ ได้ครับได้
เนี่ยเดินไปเนี่ยเห็นบ้านร้างอ่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปดู ก็ต้องบอกว่า อ๋อ นี่เหรอครับ บ้านร้าง
บ้านนู้นก็มีอยู่นะต้องเย็นๆอยู่
อันนั้นคืออะไรครับ
เขาเป็นที่ทำงานเขามันก็เข้าออกเนี่ยเขาว่าเขาบอกอยู่บ้านเยอะๆแต่ยายไม่กล้าไปให้เข้าบ้าน
บ้านร้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเดินไปดู
ได้ต้องไปดู
คุณป้าชื่ออะไรครับ
ที่ตุ่ม
คุณป้าตุ่นนะครับ โอเคครับ อยู่กับลิงมานานยังครับ
นานแล้วแกเล็กๆแล้วดูดูปู่พ่อแม่ตายายอยู่กันเนี่ยหลายปีแล้ว
อืม
ยายคุยด้วยไม่ได้ว่ามันดึงผ้ายายไง
โอเคครับ คุณยายสวัสดีครับ คุณยายตุ่นนะครับ ที่คุณยายบอกว่าเป็นบ้านร้างนะครับ แล้วก็มีน้องลิงอยู่เยอะ ก็มีอยู่ใต้ถุนเนี่ยนะครับ มองไปก็เห็นอยู่หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้แก่เลยนะครับ ตามองไม่เห็นแล้ว แล้วก็ตัวเล็กๆ แล้วก็อยู่ตามบ้าน ก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ ก็มีตัวหนึ่ง นี่ก็ออกก็ ก็มีน้องลิงอยู่นะครับ เขาก็บอกระวังแย่งของนะครับ ก็เห็นเจ้าจ๋อนั่งอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ว่าไงครับ นั่นนะครับ ก็มีอยู่ข้างใน ตัวนี้ก็ชะโงกดูอยู่นะครับ อืม ตรงนี้ก็มีนะครับ ก็มีมาชะโงกดูเรา นี่นะครับ ไม่ได้ทำอะไรครับ ไม่ได้ทำอะไรนะ รู้สึกไม่สบายใจใช่ไหมล่ะ ที่มีคนมา นี่ครับบรรยากาศด้านใน นี่ครับก็มีน้องลิงอยู่ ว่าไงเจ้าจ๋อ อืม นี่ครับ ก็ตรงด้านในบ้านร้าง น้องลิงก็คงจะมาอยู่กันเยอะเลยนะครับ มาหลับมานอนกันตรงนี้ บ้านนี้ก็สวยเลยนะครับ ตอนนี้ก็สองโมงสี่สิบสามนะครับ น้องลิงก็ทยอยออกมาแล้วนะครับ นี่ก็อายุเยอะกันแล้วอ่ะ พวกนี้นะครับ อายุเยอะแต่ก็มีลูกนะครับ นี่ก็มีลูกน้อยนะครับ คุณแม่อีกสองคู่นะครับ เอาเลย เอาเลยครับ ไปแล้ว ไม่กวนแล้ว ว่าไงครับ มากันเพียบเลยนะตอนนี้ ก็ยังมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ก็ยังมีอยู่อีกหลายตัวเลยนะครับ น้องลิง เยอะเลยนะครับ อันนี้ก็สำนักงานสหกรณ์นะครับ ว่าไงครับ